ก็สำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก็ เป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จัก ไหนใครอกหักข้ามปีบ้างฮะ ดีแล้วครับถ้ากรี๊ดแปลว่าอกหักถ้าไม่กรี๊ดแปลว่าไม่อกหักเราจะได้มีความสุข แต่อันนี้เป็นเพลงซิงเกิลที่2ของผมนะครับผมยังไงก็ อยากให้ลองฟังดูสำหรับใครที่ไม่เคยฟังนะฮะ Breaking Heart Station ครับผม ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
ฉันเดินทางมาตั้งไกลเพื่อให้ถึงหัวใจของเธอ แต่เหมือนเมื่อถึงสถานีที่พบเจอแต่ความผิดหวัง แต่รักไปแล้วให้ทำยังไงจะให้กลับก็คงไม่ทัน และหัวใจก็คงไม่ฟังอยู่ดี หยุดรักเธอสักทีพอได้แล้วเสียที รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่ได้รักเธอไม่รัก หยุดไม่ไหวหัวใจ ยังจะรักแค่เธอคนนี้แม้เป็นสถานี ที่เธอไม่ได้รักกัน สถานีสุดท้ายคือ Breaking Heart Station เป็นได้แค่ที่พักอย่าหวังได้เป็นออกที่รักยินดีที่จะเจ็บยินดีที่จะปวด I know you heartless ใครๆก็พูดไม่อย่างนั้น เพื่อนๆก็เตือนแต่เลือกจะไม่ฟัง ก็ต้องมาเจ็บเอง Loving love you หยุดรักเธอสักทีพอได้แล้วเสียที รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่ได้รักเธอไม่รัก หยุดไม่ไหว หัวใจ ยังจะรักแค่เธอคนนี้แม้เป็นสถานี ที่เธอไม่ได้รักกัน
ท่อนนี้ใครร้องได้บ้างฮะ Wanna Be Your Love ครับทุกคน ว้าว
Wanna be your love, wanna be your love, wanna be your love. Wanna be your love. หยุดรักเธอเสียที รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่ได้รักเธอไม่รัก หยุดไม่ได้สักที แม้เป็นสถานีที่เธอไม่ได้ รักกัน
Breaking Heart Station ครับ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้นั่งเหงาเกินไปไหม อันนี้คือเหงาอกหัก เสียดายไม่ได้อกหักด้วย ก็เลยไม่เหงา